อ่าสวัสดีครับเพื่อนๆทุกๆคนนะครับ วันนี้นะครับหวานเย็นฟาร์มก็มาแนะนำต้นไม้ที่น่าสนใจอีกต้นหนึ่งนะครับก็คือยิมโนคริสนะครับจริงๆแล้วเนี่ยเดิมทีต้นนี้นะครับเป็นยิมโนเขียวธรรมดาธรรมดาเลยนะครับแต่มันออกลักษณะพิเศษออกมาก็คือเป็นคริสตาต้าคริสตาต้าเป็นยังไงคริสตาต้าก็คือเอ่อมันจะมีลักษณะการเดินยอดเนี่ยนะครับที่มากกว่าต้นไม้ปกตินะครับบางต้นเนี่ยยอดจะออกแตกตามแนวยาวแบบนี้เลยนะครับตามแนวยาวแบบนี้เลยลักษณะของมันก็จะสวยแล้วก็แปลกตากว่าต้นไม้ต้นเดิมที่เป็นต้นปกตินะครับคริสตาต้าเนี่ยนะครับปลูกเลี้ยงเหมือนกับยิมโนเขียวธรรมดาเลยปลูกเลี้ยงเหมือนกับยิมโนเขียวธรรมดาเลยชอบน้ำชอบแดดสามารถทนความชื้นได้ค่อนข้างเยอะนะครับยิ่งเจอความชื้นยิ่งโตค่อนข้างไวทนแดดก็ทนได้ดีนะครับทนโรคทนแมลงนี่ทนทานมากนะครับทนทานมากตั้งแต่เลี้ยงมายังไม่เคยเน่าเลยสักต้นนะครับด้วยความที่แบบว่ามันแข็งแรงแล้วมันก็ทนทานนะครับไซส์ใหญ่ประมาณแบบนี้นะครับผมเลี้ยงมาน่าจะประมาณสักสามปีครึ่งนะครับด้วยความที่มันโตไวเห็นป่ะไซส์มันจะใหญ่มากนะครับ สาเหตุที่ทำให้มันโตไวนะครับเพราะว่าการเดินยอดของมันต้นไม้ปกตินะครับต้นไม้ปกติอ่ะสมมติยกตัวอย่างถ้าอันนี้เป็นต้นไม้ปกตินะ ยอดของมันนะครับจะมียอดที่อยู่ตรงกลางแค่หนึ่งยอดเวลามันโตมันก็โตจากยอดตรงกลางใช่ป่ะอ่ามันจะโตจากเพียงแค่หนึ่งยอดแต่ถ้าเป็นพวกคริสตาต้านะครับการโตของมันนะครับสังเกตนิดนึงว่ายอดของมันก็คือตามแนวนี้เลยเนี่ยมันจะแตกยอดตามแนวนี้หมายความว่าหนึ่งต้นเนี่ยมันมียอดมากมายมหาศาลเลยนะครับเลยทำให้ต้นไม้ที่เป็นคริสเนี่ยโตได้และขยายขนาดได้ค่อนข้างไวโตได้และขยายขนาดได้ค่อนข้างไวอันนี้ก็เป็นอีกฟอร์มหนึ่งของคริสนะครับอีกฟอร์มหนึ่งก็มีนะครับนี่ ต้นนี้เลยนี่ต้นนี้ก็สวยนะครับจริงๆคริสเนี่ยมันมีหลายฟอร์มมากเลยนะครับฟอร์มนี้ก็สวยสวยมากด้วยนะครับ เห็นปะ นี่พวกนี้เป็นไม้เมล็ดหมดเลยนะครับสามารถขยายพันธุ์ด้วย จากขยายพันธุ์จากการเพาะเมล็ดก็ได้จากการชำหน่อก็ได้หลักๆแล้วเราขยายพันธุ์จากการเพาะเมล็ดเพราะว่าเราเอายิมโนคริสที่เป็นคริสใช่ไหมเข้ากับคริสลูกที่ออกมาเป็นคริสเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยลูกที่ออกมาเป็นคริสเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยหรือถ้าต้นมันขยายขนาดไซส์ใหญ่หน่อยเราสามารถที่จะชำหน่อก็ได้โดยหน่อนะครับเนี่ยมันจะขึ้นตามแบบนี้เลยนะครับ เนี่ยอย่างเงี้ยเห็นปะ เนี่ยหน่อจะอยู่ทางด้านล่างแบบนี้เราก็เด็ดหน่อมาวางได้เลยนะครับเนี่ยวางแบบนี้ได้เลยนะครับเห็นไหมแค่วางเฉยๆมันก็มีรากออกมาแล้วนะครับแค่วางเฉยๆก็มีรากออกมาแล้วนะครับเรามาดูต้นเล็กๆกันบ้างนะครับสำหรับยิมโนคริสนะครับ นี่พวกนี้เป็นต้นเล็กๆเดี๋ยวผมจะคัดให้ดูบางต้นที่รูปร่างหน้าตาดีและมีอนาคตนะครับผม นี่กระถางนี้ก็ดูดีมีอนาคตนะครับ เห็นไหมสวยปะ เนี่ยต้นนี้สวยมากเลยเห็นไหมมันแตกคริสออกตามแนวยาวต้นนี้ก็เป็นคริสนะต้นที่เล็กๆอยู่ข้างใน ต้นนี้ก็คริสสวยนะครับตามแนวยาวนี้เลยจริงๆอันนี้ก็ต้องเป็นคริสเหมือนกันมันเป็นคริสเหมือนกันนะครับแต่ต้องรอให้มันโตขึ้นมากกว่านี้อีกนิดนึงนะครับมันถึงจะออกหน้าคริสนะครับนี่พวกนี้รากเดินดีกระถาง ขนาดประมาณสองนิ้วรากแน่นเต็มกระถางเลยนะครับโตค่อนข้างไวนะครับโตค่อนข้างไวใครสนใจก็สามารถที่ทักเข้ามาในเพจของเราได้นะครับเรามียิมโนคริสจำหน่ายอยู่เยอะพอสมควรเลยต้นนี้ก็สวยเห็นปะ นี่ให้ดู นี่ ต้นนี้ก็สวยมากนะครับผม เลี้ยงง่ายดูแลง่ายนะครับราคาเฉลี่ยก็คืออยู่ที่ถ้าเป็นคริสกลมๆแบบนี้นะ ก็จะอยู่ที่ต้นละหนึ่งร้อยบาทนะครับ นี่ โตไปเดี๋ยวมันก็ออกหน้าคริสนะครับคริสกลมๆอย่างนี้อยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยบาทถ้าเป็นลักษณะเอ่อเป็นคริสหนอนคริสยาวๆแบบนี้ก็จะอยู่ที่ประมาณสักสองร้อยจนถึงสามร้อยห้าสิบนะครับราคาไม่แพงเลยเพราะว่าเวลามันโตไปเนี่ยมันสวยคุ้มค่ามากเลยนะครับดิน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 ที่ใช้ในการปลูกนะครับเราสามารถใช้ดินปลูกแคคตัสธรรมดาได้เลยหรือใครที่ผสมดินเองก็คือใช้ดินใบก้ามปู ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อาจจะใช้เป็นเพอร์ไลท์หรือว่าหินภูเขาไฟก็ได้ก็คืออย่างละครึ่งอย่างละครึ่งเลยนะครับผม การรดน้ำจริงๆก็รดน้ำได้ค่อนข้างบ่อยเนื่องจากว่ามันชอบความชื้นนะครับแดดเนี่ยนะครับแดดเนี่ยประมาณสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรืออาจจะ เจ็ดสิบ หรือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็สามารถอยู่ได้อย่างสบายๆเลยนะครับอ่ะโอเคใครสนใจยิมโนคริสสามารถทักเข้ามาหาเราได้นะครับที่เพจหวานเย็นฟาร์มนะครับหวานเย็นฟาร์มเรามียิมโนคริสอยู่เยอะแยะมากมายเลยนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้นะครับเอาไว้เท่านี้ไปแล้วนะครับสวัสดีครับผม